ครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันที่วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือที่รู้จักกันในนามของวัดภูทอกนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ เรามาดู พิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปด ดูความสวยงาม ของวัดนะครับ นี่ครับบริเวณ ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปด มีสระน้ำ นี่ครับ เรากำลังเดินชมรอบๆบริเวณ ก่อนเข้าพิพิธภัณฑ์ มรรคแปด ครับ นะครับดูความสวยงามครับ สวยงามจริงๆครับ ครับ สวยครับสวยมากครับ สระน้ำ มีที่นั่งพักผ่อน สวยสะอาดร่มรื่นครับ นี่ทางเข้า พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปด กรุณาถอดรองเท้า ครับเราเดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ด้านในซ้ายมือจะมีพระบรมรูป ของกษัตริย์ไทย มี ตั้งแต่รัชกาลที่ 1จนถึง รัชกาลที่ 9 ครับ และก็ขวามือเป็นรูปเหมือน เกจิอาจารย์ ครับ อยู่รอบ เจดีย์ ครับ ครับนี่พ่อหลวงร.9นี่ใจกลางเจดีย์ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ